สวัสดีด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่ในเซิร์ฟ DragonCute นะครับ เป็นเซิร์ฟ Survival นะครับ ก็ อ่าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เคยเปิดเป็นเซิร์ฟ mod แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น Survival เนาะ คือผมมาทันนะ ตอนช่วงที่เขาเปิดเซิร์ฟ mod ก็ช่วงนั้นผมติดงอมแงมเลยเซิร์ฟนี้ โอเคก็ผมรับ free item เรียบร้อยนะฮะ รับตรงนี้เลย แล้วก็จะมีลิงก์ Discord เว็บ shop แล้วก็แฟนเพจนะฮะ รับของอะไรก็จะมีทั้งหมด ห้า อันนะฮะ คือผมรับไปหมดละ คือออนไลน์ item protect แร่ แล้วก็พวกอันนี้อ่าพวกผลผลิตอะไรต่างๆ แล้วก็มาทางขวานะครับ เราก็จะเป็นเพศกับฉายานะ ผมเลือกเรียบร้อยละ อ่า ก็โอเค ผมเลือกเป็น ชาย แล้วก็ฉายาก็เป็น อ่า นี่ฮะ เรียบร้อย ก็จะขึ้นแล้วนะฮะ โอเค ทับ shop นะครับ ก็เป็นการซื้อขายไอเทม ก็เราสามารถทับ shop ที่ไหนก็ได้มั้ง โอเคทำได้เหมือนกัน sell item มันก็คือขายของก็ขายตรงนี้เลย อันนี้ก็มีขายมาขายเอามาขายของของมาขายได้ทับ เอ้ย อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ อ๋อ อันนี้ขาย อันนี้ซื้อ โอเค เข้าใจละ ก็มีหลายแบบเนาะ โอเค มาตรงมาเนี่ย น่าจะเป็นนำของอะไรมาแลก ก็มาแลก protect ได้ มาเก็บนี้หน่อยก็ได้ protect อ่า ระดับ lapis อ๋อ นี้ก็เก็บก็จะเป็นนักท่องกาลเวลาเนาะ buff วิ่งเร็ว โอเค warp ค่อยไปทีหลังแล้วกัน อันนี้ผมมาตรงทับ rank ก่อน rank ก็จะมีทั้งหมด อ่าห้า rank นะฮะ ก็ วี พี Super วี พี God เทพ True Supreme โอเค อันนี้เอ่อจะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อน Invite Now เมื่อชวนเพื่อนเล่น ห้า คนแล้วก็ มันจะได้เป็นพวก ของเนาะ รับรางวัล โอเคมาทางซ้ายหน่อย ตรงนี้เป็นอะไร Juke Music ฟังเพลงฟรี และข่าววงการเพลง โอเค Seven Year Old Alone Bad Guy ก็โอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลองลองเปิดดูก่อน โอเค ลองเปิดเป็น โอ้ Candy Call เนี่ยเพลงโปรดผมเหมือนกัน เฮ้ โอเค ปิดก่อน เดี๋ยวผมไว้มามาไว้ฟังเล่นๆนะ เดี๋ยวไม่มีเวลา โอเค อันนี้ก็เป็นอะไร ปีกตำนาน ก็เป็นก้อนพลังงาน เป็นไอเทมแรกของ quest นะฮะ ก็โอเค มารับ เอาไปแลกของ quest ก็โอเค disadvantage ปีกสวรรค์ ปีกตำนานมาแลก ปีกสวรรค์ เนี่ยครับ จะเป็นโซน quest ก็เปิดให้บริการแล้ว อ่า นี่ก็ก้อนพลังงาน เศษพลังงาน ก้อนพลังงาน อันนี้เศษพลังงานใช้ wheat สามสองอันมาแลก ก็โอเคทำปลูกข้าวก็ทำได้ แล้วก็ถ้าผมอยากทำปีกตำนานก็ต้องเก็บเยอะหน่อย ปีกสวรรค์นะอะไรอะก็พลังงานมาบวกก็จะเป็นระดับสี่สิบ ก็พลังงานใช้เจ็ดอัน ก็คูณไป ในส่วนเอาเบรก โอเค ก็เป็นของ quest นะฮะ ก็ทำ quest ไป อันนี้ผมมาตรงนี้ นี่ fast chat จะเป็นการพิมพ์เร็วๆ ก็จะมาแลกเป็น fast sword ได้ คือมันจะมีอีเวนต์เนาะว่าอะไรยังไง อันนี้เป็นขาย protect นะ ป้องกันการลุกล้ำ อ่า ผมดูไม่ได้ ที่ขวา อ๋อ ก็ทับ shop ดูได้เหมือนกันนะฮะ ก็ไม่ใช่แค่ตรงนั้นอย่างเดียว นี่จะเป็นอะไร อ่า เป็นระบบแก๊งนะฮะ เป็นสามารถสร้างแก๊งได้ คือแต่สร้างแก๊งเนี่ยต้องเสีย สิบห้าเค นะฮะ ก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ทางขวาหน่อยก็จะเป็น อ่า ระบบตลาดโลกว่ามีขายตลาดอะไร มีขายของอะไรพวกนี้นะ ผมเดินมาตรงนี้ อ่า เดินมาตรงทางทางนี้หน่อย ก็จะเป็นสามารถ อ่า Discord Serve กับ Fanpage เนาะ คือ Discord เนี่ยเอาไว้สนทนาแจ้งมาแจ้งโปรอะไรก็มาคุยกับเขาได้ แล้วก็อันนี้แจ้งมาแจ้งโปรได้ที่แฟนเพจเหมือนกัน นี่ฮะ จะเป็นระบบเพชรนะฮะ ก็สัตว์เลี้ยงก็เอานั่นมาแลก damage สิบนะฮะ คือต้องไปตีถึงจะสัตว์เลี้ยงจะเป็นของเรา อันนี้ก็จะเป็นคุกนะฮะ คุกจะลอยฟ้าอยู่ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น mini nature เพื่อดูสัตว์ M เพชรนะฮะ ทับ M เพชร คุณยังไม่สามารถใช้คำสั่งนี้ได้ โอเค ไม่เป็นไร quest พิเศษ event card นะฮะ quest เป็น quest พิเศษสำหรับคนที่มีสมุดกิจกรรม ก็อันนี้โอเค ดาบยาพิษดาบกิจกรรมอะไรประมาณนี้ฮะ มีแลกของได้ ผมเดินมาตรงขวาทางขวาเกือบหมดละ โอเค item cash นะคือเป็นไอเทมเติมเงิน ก็ไอเทม donate แล้วฮะ ก็เติมจากเซิร์ฟเขา ไอเทมที่เปลี่ยนประจำทุกเดือน โอเค สามารถได้จากการเติมมาแลกเป็นชิ้นส่วนเกาะอะไรประมาณนี้มามีเนีย มีหลายแบบเนาะ อ่ะฮะ ก็ตอนนี้เรา อยู่ในโซนของของ donate นะ แต่ผมยังไม่เดินไปทางนู้นเลย งั้นผมดับ spawn ไปนั่นเลยแล้วกัน รอสามวิ โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาถึง spawn แล้ว อันนี้จะเป็น ผมจะมาเริ่มมาดูทางซ้ายนะฮะ ก็โอเค อันนี้กิจกรรม YouTube นะฮะ ยอด sub ต้องถึง หนึ่งเค ขึ้นไป ยอดวิวต้องถึง หกร้อย โปรโมทของเซิร์ฟของเราจะได้ นั่นฟรี ก็เป็นของผู้เล่น YouTube นะฮะ คือ sub ผมมือ สองร้อยสี่สิบ ก็ไม่น่าได้อยู่แล้ว โอเค นี่จะเป็น ตารางนั่นคนมั้ง อันนี้ทับพีแพรเอาไว้ซ่อมของนะฮะ อ่า โอเค ซ่อมในมือก็สามสิบ ซ่อมทั้งหมดในตัว สี่ร้อย อันนี้ ความคง อันนี้ทนทานนะฮะ คือ อันนี้จะเป็นของไมเทมเนาะ คือเป็นพวกไอไออาวุธแบบ มีความทนทานอ่ะ อันนี้เป็นพวกไอเทมที่นั่นเฉยๆ โอเค อันนี้จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรี ผมก็มานั่นได้ อ่ะ ได้ดาบเป็น Bane of Apocalypse Bane of Arthropod วะนี่หว่า อันนี้จะเป็นอะไร กดเซิร์ฟเวอร์นะ ก็เป็นกฎที่ อ่า กฎที่อยู่ตรงนี้เนาะ โอเค เดินรอบ spawn เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ลองมาดู warp ก่อนดีกว่าว่าเราจะ warp ไปไหนดี เราสามารถอย่างนี้ได้ด้วย อ๋อ ไม่ได้ โอเค แล้วก็จะมี warp warp สาม warp สร้างบ้านเนาะ โลกหาของหนึ่ง กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ warp จับสัตว์ล่าสัตว์ warp dungeon warp โลกนรก สารประนอง เทมเนตบอส warp monster warp quest โอเค ก็ โลกหาของก็จะเป็นเหมือนกับหาของเดียวนะฮะ คือมีการ รีรีทุกหนึ่งเดือน ส่วนโลกนรกก็หามีเฉพาะเฉพาะ Nether นี่ก็มีมีอันนี้ monster เนาะ ทับ warp อันนี้คือโลก เอ็ม เอ็ม โอ เนาะ คือ อย่าลืมทำ quest กันด้วย โอเค นี่คือโลก เอ็ม เอ็ม โอ นะฮะ ก็ผู้เล่นสามารถหาพลังงานได้จากที่นี่ แล้วก็ โอเคนะ แล้วเสกพลังงานได้ คือเราสามารถทำนั่นพลังงานได้เนาะ อ๋อ โอเค โอเค ก็แลกก้อนพลังงานคือเศษพลังงาน แลกเศษพลังงานคือเศษพลังงาน เศษพลังงานคือ นี่คือเลเวลหนึ่งพิก โอเค โอ้เวลสิบ แล้วผมจะสู้มันยังไงเนี่ย ดาบ ดาบไม่มี เอ้า โอเค ด้วยอ่า dungeon ไม่เสร็จสำหรับ อ่า คนที่ฟาร์มเวลหกสิบขึ้นมา หมาไงเนี่ย ผมโดนตีทีจะตายเลยมั้งเนี่ย อุ๊ย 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 ไม่ตายทีเดียวก็ดี ไม่ตายเขาเดียวก็ดี โอ้ ได้อันหนึ่ง ได้อะไรเนี่ย เศษพลังงาน ได้ละ โอเค ก็โอเค ประมาณนี้นะ ผมได้ ได้เศษพลังงานมาด้วย ไว้แลกได้ โอเค ผมลองวาร์ปไปที่อื่นดูก่อน วาร์ปจับสัตว์ล่าสัตว์ โอเค เป็น shop shop ของเนาะ อันนี้เป็นอะไร quest อ๋อ ทำอะไรไม่ได้ นี่ฮะ ก็มีสัตว์เลี้ยงด่วน เราจะ มันมีสัตว์ธรรมดาอย่างเดียวหรือเปล่า มันมีแค่หมู วัว ถ้าผมอยากทำ ผมคงสร้าง อ่า เอ้ย ผมคงไปทำกับตัวพวก monster นะฮะ เพราะว่าไม่อยาก ผมไม่ค่อยใช้ ใช้พวกตัวอย่างนี้อยู่ละ แต่นี่เขาไว้ล่า ล่านั้นได้ ล่าทำเอาไว้ทำอาหารได้ประมาณนี้ โอเค อ่า ต่อไปเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟนะฮะ เพื่อ อ่า อ่า ไปไม่ได้ ไม่น่าจะยังไม่มีกิจกรรม โอ้เนี่ย ยังไม่มีกิจกรรมจริงๆ อันนี้ก็สนามประลอง warp quest warp monster warp boss นะฮะ ก็มีบอสด้วย ดูดิ อุ๊ย นี่ไง เหมือนมีคนวางไว้เลย โอเค ผมมีเงินอยู่ ห้าเค อะ ตอนนี้ก็ warp monster เอาแล้วกัน เพราะว่าสามารถฟาร์มเงินได้ อันนี้เขาก็บอกอะไร when you don't want อ๋อ คือทิ้งขยะ ก็มี creeper เหรอ โอเค ก็มี อ๋อ มีไม่ได้แค่มี wither อะไรอย่างงี้ เราทิ้งขยะตรงนี้ได้นะ โอเค มี quest ปะ ลองถามดูก่อน อ๋อ ไม่มี อ่ะ ต่อก็ อ่า พี วี พี ตอนนี้เราก็อยู่ในสาม พี วี พี นะฮะ ก็โอเค มีการ มี map อยู่ข้างล่าง อันนี้จะเป็นบล็อกนั่นไว้ อ่า นี่ฮะ ก็เศษเรื่องของผู้เล่นที่ตกอยู่ ก็เป็น เป็นของ พี วี พี แล้วเนาะ เอามาแลกเป็น bandage ได้ โอเค เห็นลงไปก็ไปสู้กัน ผมว่าผมไม่ลงไปดีกว่า ผมสู้ไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ไหว โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ